เอ้ยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยจะพาไปตีบอสน้องไก่นะครับก็ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับในเรื่องของกลุ่มนักเดินทางจุติมานะแล้วก็สงครามชิงปราสาทเนี่ยมาสักพักใหญ่แล้วนะ นะครับตอนนี้เราก็เล่นกันมาประมาณสี่เดือนแล้วเนาะใครที่อยากให้ทำคอนเทนต์นะครับตีนะตั้งแต่เนี่ยลูกน้องนะเงาแห่งการทำลายทั้งสี่ตัวนะครับแล้วก็ สงครามชิงปราสาทยังไงคอมเมนต์แล้วกันนะเดี๋ยวผมมานั่งทำเป็นไกด์ให้นะครับเพราะว่าไม่ไม่ได้ทำลงมานานมากแล้วนะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับบางตัวเนี่ยน่าจะ ซี หก ไปแล้วเนาะนะครับไปเดี๋ยวนี้เราไปตีกัน ผมตีไปสองไม้แล้วนะครับ ซึ่ง ตอนซ้อมอะได้คะแนนเยอะกว่านะตอนซ้อมได้คะแนนเยอะกว่า <laughs> พอไปลงจริงคะแนนแบบอาจจะมีแกว่งๆบ้างนะเพื่อนนะก็เป็นเรื่องของการติดจุดอ่อนนะครับบางทีอาจจะไม่ติดเนาะ ไปครับเดี๋ยววันนี้ไปดูทีมที่ใช้กันนะครับทีมที่ใช้เนี่ยก็ได้นะฮะการออกแบบทีมมาจากหัวกิวของเรานะคุณแชมป์นะครับตอนนี้ผมให้คุณแชมป์เป็นหัวกิวแทนนะนะครับแล้วก็น้องเบลเป็นรองกิวนะซึ่ง สองคนนี้นะครับ guild war แบบดูเดือดมากนะก็เลยแบบให้น้องเขามาดูแลแทนเนาะอ่ะนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของการจัดนะฮะทีมหนึ่งกับทีมสองกันนะครับ ซึ่งทีมแรกนะครับตัว damage หลักเราเนี่ยจะเป็นปาร์คคาวนะครับผมปาร์คคาวเนี่ยผม เอ่อ up skill นะครับ เกือบเต็มละอันนี้ skill แรกเนี่ยถ้าเกิดใครอยากให้มันตีธรรมดาแรงอีกนิดนึงก็ up ได้นะนะฮะ ของที่ใช้เนาะนะครับก็จะเป็นความเสียหาย cri เพราะว่านะ ซี หก เนี่ยคือมันติด cri ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ห้องนี้เนี่ยเราจะน้ำแดงน้ำส้มกันในเรื่องของจุดอ่อนนะครับเพราะว่าเราไม่มีวิกฤตวิกฤตเราไปห้องสองนะแหวนผมใส่เป็นตีบอสครับ แล้วก็ความเสียหาย หกเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งจุดอ่อนผมอยู่สี่สิบนะครับ แล้วก็ศักยภาพเนี่ยผมยังไม่ได้ทำนะผมไปทำตัวลง arena ก่อนนะศักยภาพผมประมาณนี้เองนะครับ ขาดหินธาตุเนาะนะฮะ ไปนะครับแล้วก็ตัวนะครับเอ็ดปาด้าเนี่ยก็คือไม่ได้เปลี่ยนของไม่ได้อะไรเลยเป็นของที่อยู่ในดัน ฟาร์มวัวนะครับซึ่งเอามาแค่ยิงแอมเวทนะ skill ล่างครับเวทเบาบางเอง นะฮะของก็จะเป็นอัตรา cri นะครับความแส cri เนาะ แล้วก็พลังโจมตีนะครับแล้วก็พลังโจมตีแหวนผมใส่อำนาจไว้นะกันน้องหลับกลางอากาศนะครับ อ่ะตัวต่อมาก็จะเป็นวานิซ่าครับผม up skill ด้วยนะครับวานิซ่าเพราะว่าจะได้ลดพลังป้องกันเป็นยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้เนี่ยทำเป็นเซตตีบอสได้นะถ้าเกิดว่าใครขยันเปลี่ยนของนะครับก็เป็น cri สองช่องแล้วก็พลังโจมตีสองช่องนะครับอันนี้เป็นตัวที่ผมลง arena แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนของ แล้วก็จะมีในส่วนของมิเลียครับผมนะมิเลียก็จะได้ในเรื่องของ อ่านะฮะ ตัวเอามา buff เนาะนะครับถ้าเกิดใครมีก็ใส่มานะครับ อ่าแล้วก็อันนี้ก็สองตัวเนี้ยจะเป็น สองตัวที่เล่นใน arena นะนะครับแล้วก็อีกตัวนึงคิริเอลนะครับ คิริเอลอันนี้ผมทำเป็นคีร้อยนะครับก็เป็นอัตรา cri นะครับสองช่องเลยแล้วก็พลังโจมตีนะครับ แหวนเนี่ยผมใส่มาเป็นตายเกิดนะ แล้วก็วินดี้ครับผมวินดี้ก็ ลง Attack อันนึงแล้วก็ พี อันนึงนะจริงๆถ้าเกิดวินดี้ใครอัพสุดได้ก็ดีนะครับ การออก skill นะครับออกเป็นไอปาด้ายิงล่างแล้วก็บนบัตคาวแล้วก็รีแล้วก็ยิงแล้วก็มาคิริเอลแล้วก็รียิงนะครับจะจบที่ phase หนึ่งประมาณนี้เนาะยี่สิบสี่ turn เราต้องจบให้ได้หนึ่งล้านนะครับ ซึ่งเวลาเพื่อนๆ test damage เพื่อนๆลอง test แค่ไปฝึกซ้อมก่อนนะแล้วก็ test ว่ายี่สิบสี่ turn เนี่ยคุณได้หนึ่งล้านไหมนะครับ อ่าถ้าพอยี่สิบสี่ turn คุณได้หนึ่งล้านแล้วนะครับเรามาห้องสองกัน damage หลักก็อยู่ที่เซอินนะครับเซอินต้องใส่แหวนอำนาจไม่อย่างนั้นเนี่ยเซอินอาจจะหลับกลางอากาศได้นะครับตอนแรกผมตีไป สามล้านเจ็ดนะแต่ว่าแหวนเนี่ยไม่ได้ใส่อำนาจพอเปลี่ยนเป็นอำนาจนะครับ มันจะมีจังหวะที่พายไม่ตายนะ จะอยู่ damage ได้ที่ประมาณ สามล้านแปดนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาตีกันในคลิปดูว่าจะเหลือเท่าไหร่เนาะ <laughs> นะครับ หน้าที่ซ้อมเนี่ยนะประมาณสามล้านเจ็ด สามล้านแปดนะครับแล้วก็แหวนอำนาจใส่ไว้นะ นะครับอ่ะ ห้องนี้เนาะนะครับก็จะเป็นพายอีกตัวหนึ่งนะซึ่งมาทำ damage นะครับพายก็ ผมใส่ประมาณนี้นะครับอัตรา cri เนาะนะครับแล้วก็ cri นะครับ แล้วกำลังโจมตีนะครับแล้วก็โจมตีแหวนอำนาจนะครับพายต้องใส่อำนาจแต่ว่า ไอ้ตานั้นมันตายได้ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะส่วนนะครับบิกิตอ่าบิกิตใส่เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับเนาะ ก็เป็นเซตทั่วไปนะครับเซตบล็อกแล้วก็ราเชลครับผมใส่เป็น damage นะครับ จุดสังเกตนะครับราเชลเนี่ยใครที่เล่น ซี หก นะครับแล้วบิกิต ซี หก เนี่ยคุณต้องทำ damage พายเนี่ยให้มันมากกว่าเนาะพายผมอยู่ที่ สามพันหกร้อย นะครับส่วนราเชลอยู่ที่ สามพันหก สามหกศูนย์เจ็ด นะครับ พายอยู่ที่ สามหกศูนย์แปด นะเหนือเหนือกว่านิดนึงตอนแรกอะราเชลนะฮะของผมอะแรงกว่าผมเลยไปเปลี่ยนเสื้อนะครับให้มัน เอ่อ เบากว่าพายนะครับอ่ะแล้วก็ลีน่าเนาะการออก skill นะครับจะเป็น buff บิกิตนะครับ buff ลีน่าแล้วก็ heal ลีน่านะครับแล้วก็ฟันเซอินแล้วก็จะมาพายแล้วก็ราเชลแล้วก็กลับไป วนที่เซอินนะครับฟันแล้วก็มา buff แล้วก็มาเนี่ยวน loop เลยครับแล้วก็ เซอินพายแล้วก็เนี่ยจะจบที่พายพอดีนะจะสิบ turn นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการตีจริงกันนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้างรอบนี้นะครับรอบนี้ขอ สามล้านแปดเท่าตอนซ้อมได้ไหม ไปดูกันทุกคนนะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่ตีนะฮะตัวบอสจุติเนี่ยจบไวนะกิวไหนที่ตีจบไวเนี่ยจะดีอย่างของผมเนี่ยจะได้ทั้งหมดหกอันนะครับ เอ่อเรียกว่าตีได้หกรอบเนาะซึ่งการตีเนี่ยจะนับแค่สามรอบที่ดีที่สุดนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราตีจริงแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่แบบว่า ห้องแรกนะครับไม่จบภายในยี่สิบสี่ turn เนี่ยแล้วก็ damage รวมมาเนี่ยต่ำสุดนะครับ แล้วรอบที่สี่ที่ห้าเนี่ยถ้าเกิดเราตีได้สูงกว่าใช่ไหมเขาก็จะคิดนะครับรอบที่ตีที่ดีที่สุดสามไม้เนาะนะครับฉะนั้นเนี่ยการที่มีนะครับ ไม้เหลือเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ โอกาสที่เราได้แก้ตัวนะฮะอืม เมื่อทั้งกิลเนี่ยตีนะครับได้ damage ที่ดีเนาะก็ของรางวัลก็จะดีครับติดอันดับนะฮะประมาณนั้นเลย อ่ะ ไปครับเดี๋ยวเรามายิงกันดูว่าติดจุดอ่อนไหมก็คือต้องลุ้นปาดขาวจุดอ่อนนะเพราะว่าจุดอ่อนเราน้อยนะครับเนี่ย อันนี้คือติดนะครับ ก็เรียกว่าได้ลุ้นอยู่นะอืม ไปครับแล้วก็เดี๋ยวคิริเอลยิงครับผมอ่ะแล้วก็นี่ครับ รีแล้วก็ยิงอาจจะจบพอดียี่สิบสี่ turn เพื่อนๆลองซ้อมก่อนนะนะครับว่าทีมแรกเราเนี่ยจบหรือเปล่านะฮะ ถ้าจบก็โอเคเลยนะถ้าไม่จบ ถ้าไม่จบก็อาจจะต้องปรับของนะครับให้จบเนาะ เพื่อที่จะแบบว่า ทำ damage ได้ประมาณ สาม เอ็ม นะนะ สาม เอ็ม บวกๆนะครับสำหรับทีมนี้ ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับ ในเรื่องของอัพศักยภาพด้วยนะถ้าศักยภาพอัพเต็มเนี่ยน่าจะได้มาอีกประมาณสามร้อยกว่านะเพื่อนๆนะ ของเซอินนะครับแล้วก็ปาร์คาว ซึ่งถ้าผมอัพเซอินเต็มรอบหน้าเนี่ยเซอินผมให้ลืมให้ดูนะผมก็ได้หนึ่งขีดเหมือนกันนะครับหินธาตุไฟไม่พอ ผมไปอัพคายไปอัพโน่นนี่นะ <laughs> เต็มหมดทุกคน เออมันเลยไม่พอนะฮะ ไป นี่ครับเดี๋ยวเราจะฮิวขึ้นมาครับผม ก็ต้องมาลุ้นนะให้เซอินตีขนาดบ่อยๆนะครับ อ่าเนี่ยก็ เมื่อนะครับสังเกตง่ายๆว่าจำง่ายๆถ้าลีน่านะครับรีคิวเสร็จแล้วเนี่ยกดบนสามอันเลยนะครับ ไปเซอินฟันได้เท่าไหร่นะครับใส่แหวนอำนาจนะนะประมาณ สามแสนสี่ เนาะ ไปครับแล้วก็นี่วนมาเซอินอีกรอบนะครับหลังจากที่พายแล้วก็ราเชียวออก skill ไปฮะ ต้องอย่าให้พายตายนะถ้าพายตายเนี่ย damage นะครับเวทโรบางมันจะหายไป อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับ คือจริงๆมันใส่แหวนอำนาจห้าดาวมันไม่น่าจะตายนะเออมันมีรอบที่จริงผมตีจริงแล้วมันตายด้วยทุกคนอืม ไปครับแล้วก็เนี่ยจังหวะที่ฟันนะ พอฟันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาวน loop เหมือนเดิมตอนแรกที่เรากด skill เลยนะครับนี่ฟันไปแล้วนะ loop จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมเรียงหนึ่ง สอง สามนะครับแต่ว่ามันจะจบที่เอ่อเท่าที่พายเนาะนะครับเพราะว่ามันเจ็ดสิบ turn พอดีนะครับ ไปครับ buff แล้วนะฮะแล้วก็ฮิวเนาะ อ่านี่อำนาจเด้งนะครับทุกคน ลาเชลเนี่ยใครจะใส่อำนาจก็ได้นะ แต่ว่าผมใส่เป็นในส่วนของ ตีบอสนะครับอ่าจะได้เพิ่ม damage อีกนิดนึง ไปครับใส่อินซับนะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าได้เท่าไหร่ เอ๊ะเหมือนรอบนี้จะเบาวะทุกคน เหมือนรอบนี้จะเบาๆนะ <laughs> ไปเดี๋ยวพายออก skill อ่ะได้สามล้านห้านะครับก็ ประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมสามล้านเจ็ด สามล้านห้า สามล้านห้าเดี๋ยวเหลืออีกพรุ่งนี้อีกสามไม้ผมน่าจะต้องมาตีเก็บนะครับ ตีเก็บแก้ตัวเนาะให้มันถึงประมาณสามล้านเจ็ดนะครับเนี่ย เท่าให้เท่าที่ตอนซ้อมนะ เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิดผมน่าจะตีพรุ่งนี้ต่อนั่นแหละนะครับเพื่อเดี๋ยวไปนั่งรีหา หินนะครับหินธาตุไฟมาอัพในส่วนของเอสอ่า ในส่วนของซีอินให้มันแรงกว่านี้เนาะนะครับอันนี้ก็ที่ตีได้ปะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า damage หลังจากที่ตีไปเท่าไหร่นะครับก็อยู่ที่สองเนาะโอ้ ตีไปสามทีนะครับคุณแชมป์เราที่หนึ่งนะสิบเอ็ดล้านนะครับเนี่ย อืม ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะนะครับก็ใครที่ กำลังนะทำทีมตีนะครับจุติลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะการจัดเซตแบบนี้นะครับหวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ฝากกันกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม